สวัสดีครับพี่น้อง เลิกงานแล้วก็จะไปสอบครับผม ฝากกดติดตาม ช่อง บ่าวอุดรคนบ้านผือเด้อครับผม ช่องไม่ครับ เลิกงานแล้วก็จะไปช็อปครับผม หาเบิ้งกับข้าวกับน้ำครับ ว่ากินได้อย่างมากินครับผม หาเบิ้งกับข้าวกับน้ำ ไว้เฮ็ดกินมื้อเช้าตอนไปเฮ็ดงานครับผม นะครับทางไปช็อปครับ ช็อปอยู่ประเทศอิสราเอลครับผม เนี่ยครับทางครับ ทางไปช็อป บ่เจริญคือบ้านเขาหรอกครับผม ทางไปช็อปกันเลยครับ คือทางยางไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาเหรอครับผม ช็อปอยู่อิสราเอลเลยครับ บ่เจริญคือบ้านเขาครับผม ยางลัดสวนไปแล้วครับไปช็อปไปเลยครับ เลิกงานมาก็ไป ช็อป นี่อยู่เรื่อยครับผม ช็อปนี่ก็อยู่ติดชายแดนอียิปต์ครับ ติดชายแดนอียิปต์ครับผม ช็อปนี่ก็มีแต่ คำมะเขือแหล้วครับผม มีแต่คำมะเขือ นี่ครับทางย่างไปกันเลยครับผม คือย่างไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาเหรอครับ อยู่แถวผมอยู่มีสอบสองช็อปครับผม ขายกับข้าวกับน้ำกันเลยครับ อันนี้สอบอยู่ติดชายแดนอียิปต์ครับผม ช็อปนี้อยู่ติดชายแดนอียิปต์ ช็อปนี้ก็อยู่ใกล้ๆแคมป์ผมแล้วครับ ช็อปนี้เลยครับ นะครับทางไปช็อปเลยครับ นะครับผมช็อปเลยครับ คือทางไปให้ไปสวนบ้านเขาเหรอครับผม นะครับ ครับช็อปครับ นะครับทางก็คือทางไปให้ไปนะบ้านเขาเหรอครับผมมันจะเริ่มไหนแล้วครับ นะครับช็อปร้านขายของอยู่อิสราเอลนะครับผม เบิ่งข้างในกันครับว่ามีหยังครับ ครับฮอดแล้วครับผม ครับ จบไปเลยครับผม นะครับ ของไส้ของสอยครับผม ครับ